สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Black clover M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  นะครับ วันนี้มีข่าวแอสตามาแล้วนะครับ วันที่ 12 นี้ก็เป็นตามที่หมีทำไลน์มาต้องเป็นเดือนแล้วใช่ไหมก็เป๊ะนะ สรุปก็คือเป็นตั๋วม่วงหรือตั๋วขาวนะครับ ต้องอ้างอิง JP เป็นตั๋วม่วงนะ แต่ว่าทางทีมงานก็ได้พูดขึ้นมาแล้วว่า ตั๋วม่วง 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 คือต้องบอกว่าถ้าเกิดทางทีมงานพูดอย่างนี้นะ ก็มีโอกาสที่เป็นตั๋วม่วงถึง 90% แล้วครับอันนี้เราต้องไปรอลุ้นว่าจะเป็นตั๋วม่วงหรือตั๋วขาวนะ แต่ว่าถ้าเกิดทางทีมงานพูดอย่างนี้โอกาสจะเป็นก็สูงมากประมาณนี้นะครับ อันนี้เราพูดถึงถ้าเกิดสมมติเป็นตั๋วม่วงเนี่ยเพื่อนๆต้องเตรียมอะไรใช่ครับอย่างต่ำคือเพชร30,000เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดตู้แอสตาเนี่ยซื้อตั๋วทั้งหมดได้200โลคือ30,000เพชรต่อไปเป็นในส่วน 20,000 ก็อย่างที่หมีเคยทำครับ 20,000 เนี่ยเอาไว้ซื้อกล่องการ์ดเพราะว่ามีแอสตาต้องมีการ์ดนะไม่งั้นมันไม่เก่งนะครับ ต่อไปในส่วนถ้าตอนนี้เราควรทำยังไงใช่ไหมครับเราไม่ควรไปซื้อตั๋วขาวไม่ควรไปทำอะไรรอก่อนเพราะว่าวันที่ 12 นี่อาจจะเป็นตั๋วขาวก็ได้ถ้าเป็นตั๋วขาวก็ดีเลยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นตั๋วม่วงก็เพื่อนๆถ้าเกิดไปซื้อเป็นตั๋วธรรมดามันจะเปิดไม่ได้นะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นตั๋วขาวหรือตั๋วม่วงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็โอ้โหทางทีมงานพูดขนาดนี้แล้วเนาะต่อไปเป็นในส่วน การหาเพชร30,000แบบฉบับเร่งจียังไงใช่ไหมครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้วันนี้วันที่10แล้วนะแค่2วันเองนะโอ้โหมีทำงานลืมวันลืมคืนเลย อีก2วันนี้เราจะต้องหาเพชร30,000ยังไงอันนี้คือหมีแนะนำวิธีหาของหมีนะครับ นี่เพื่อนๆกดเลยครับเพราะว่าบันทึกเห็นมาชื่อเสียงโลกอ่ะเพื่อนๆไล่เลยครับไล่โลกไปเลยทำให้เลเวล4ทั้งหมดเพื่อนๆจะได้กล่องเลือกชิ้นส่วน เนี่ยหมีทำตอนนี้เลเวล4ไป 5 เมืองแล้ว
How about a thank you for bailing me out again?
ตอนนี้วิลเลียมหมี5 ดาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมีให้ดูเห็นไหมวิลเลียม5ดาวแล้วต่อไปเดี๋ยวหมีก็จะไปบทลาเดสคือเพื่อนๆเอาแค่เมืองนั้นแค่เลเวล4พอประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนการปั๊มเพชรของหมีนะครับหมีก็จะเอาเนี่ยแหละมาลงเนี่ยแหละ4ตัวละครไล่ทำให้หมดเลยครับให้เลเวล15ให้หมดให้หัวใจ15ให้หมดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเรากดผ่านตรงนี้ได้เลยก็ดีเพราะว่าไอตั๋วข้ามเนี่ยมันจะมีแจกวันละ10อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะยามีหมี15แล้วว่าหมีก็เช่าตัวอื่นมาประมาณนี้นะครับเอาให้หมดเลยเอาให้15ให้
The ladies will be looking my way in no time.
หมดเลยได้เพชรเยอะดี
I've spotted some lovely.
เอานี่15 แล้ว คือบางคนบอกว่าทีมงานไปเร่งอะไรแบบนี้นะคือหมีก็บอกไปแล้วว่าหมีทำไกด์เนี่ยแอตตาจะเข้ามาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดองตามหมีมาต้องได้ อันนี้หมีแบบสายฟรีสายไม่เติมเลยนะคือหมีไม่ได้เติมแล้วก็ไม่ได้เล่นมานี่เกือบ2อาทิตย์แล้วมั้ง ติดงานเกมอื่นนะครับแลกเขาจ้างหนักนะแลกเขาจ้างหนักก็ต้องไปทำนะครับ นี่เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะพี่เสือ อ่ะเวลาเรากดกวาดขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับมันจะได้ค่าชื่อเสียงโลกด้วยแล้วก็จะได้เป็นเนี่ยเร็ว EXP ของหัวใจด้วยเห็นไหมซึ่งหัวใจตั้งแต่1ถึง15มันจะได้เพชรครับเนี่ยแหละก็วิธีที่หมีจะแนะนำนะครับ มาโดยส่วนตัวคือเพื่อนๆอาจจะลืมมาอย่างหนึ่งคือมันจะมีแจกกล่องสตีน่าทุกวันอยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยวมีให้ดูนะครับ นี่มันจะมีแจกกล่องสตีน่าตรงนี้อยู่แล้วครับทุกวันเมื่อคืนหมีเปิดไปแล้วหมีเปิดไปประมาณ40กว่ากล่องแล้วก็ในส่วนกล่องเห็นไหมสตีน่า100เนี่ยอันเนี้ยเพื่อนๆควรจะกดให้หมดเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะ30,000นะอ่ะหมีกดอีก1,000เห็นไหมตอนนี้เท้าหมีจะไปอยู่ที่1,800จุกๆเลยนะหมีทำไงครับก็ฟาร์มสิครับรออะไรก็กดตัวเลื่อนเลยครับ เห็นไหมตอนนี้ชาร์ลอตจะ10แล้ว เอาไปเล่นได้ด้วยเห็นไหมครับปลดด้วยหัวใจด้วยแล้วก็ได้ มันจะได้นี่ด้วยนะหินทอง2อันด้วยนะครับถ้าเป็นตัว ANR นะเพื่อนๆก็ควรจะกวาดไปเลยเดี๋ยวหมีกวาดให้ดูแล้วเดี๋ยวหมีจะกดรับเพชรให้ดูนะดูที่ว่าจะ30,000ไหมคือหมีทำวิธีนี้แค่เมื่อวานวันเดียวเองนะทำแค่วันเดียวเอง ถ้าเพื่อนๆที่มีสตีน่าตอนนี้ก็สามารถทำอย่างหมีได้เลยครับแป๊บเดียวก็สามารถที่จะมีเพชร30,000ได้ไม่ยากเลยนะเอาแบบชิวๆรวมมากิจกรรมที่เขาแจกตอนนี้ก็ได้เพชรเยอะนะทำกิจกรรมที่เขามีด้วยนะครับ เห็นไหมเวโต้หมีไป11แล้วแป๊บเดียวอ่ะใบสุดท้ายแล้วอ่ะล้างไปให้หมดเลยครับเอ้ยเดี๋ยว ไม่มีอาหาร งับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หมีก็ แต่ว่าพลังงานเหลือๆที่เราเอาไปทำอะไรใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆรีบนะให้เพื่อนๆกดไอ้นี่เลยครับคูณ3แล้วเอาตัวแบกมาตัวหนึ่งแล้วก็ไถไปเลยแต่เกิดเพื่อนๆที่แบบอาจจะติดงานติดอะไรก็กดออฟไลน์อย่างนี้ไปเลยครับเห็นปะคือจริงๆมาเสีย600แต่ว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมสตีน่ารถเห็นไหมเพื่อนๆก็กดปล่อยไปเลยครับแค่นั้นเองแล้วก็มันก็จะมีเวลาบอกอยู่ที่1ชั่วโมง40นาทีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นขวาล่างไหมครับ ก็ประมาณ2ชั่วโมงเพื่อนก็มาดูใหม่แค่นี้แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆแค่นี้สตีน่าก็หมดแล้วครับ เอาต่อไปเป็นในส่วนเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันว่าเราได้เพชรแค่ไหนนะครับอันนี้หมีทำแค่เมื่อวานเองนะถ้าเกิดดองไว้ ทำสักอาทิตย์หนึ่งแบบนี้เพชรน่าจะ 4-5 หมื่นแล้วมั้ง นี่ตัวหนึ่ง270นะครับเดี๋ยวกดไล่ไปให้ดูเลยนะ จากตอนแรกเพชร 27,000 นะเดี๋ยวดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
The battlefield is my partner.
ชาร์ลอตจังโอ้โห380เนื้อหน่อๆเลยนะ หวานหวานเจี๊ยบเลยนะเอาแอสตาก็15เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องมาเปิดนายแล้วแหละเราจะต้องมาเปิดนายเอานายร่างปีศาจให้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมี 30,000 เนี่ยมันจะการันตี1ตัวอยู่แล้วครับ แต่คืออะไรคืออะไรคืออะไรเดี๋ยวหมีจะแนะนำครับเราสามารถ5ดาวได้เลยไม่ยากนะครับแอสตรา ปัญหาคือเพื่อนๆจะเปิดการ์ดได้หรือเปล่าแต่อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพชร 50,000 เนี่ยอีก 20,000 เพื่อนๆก็ไปซื้อกล่องการ์ดได้ถูกไหมมันก็จะได้แน่นอน 100% เอาแบบ คนดวงไม่ดีนะอย่างหมีเป็นต้นเนี่ยโอ้พี่ตั๊กแตน13เองว่ะ
Hey there, you idiots. How's it going?
I am Captain Nozel Silva of the Silver Eagles.
เห็นไหมครับตอนนี้เพชรหมีไป 30,000 เรียบร้อยแล้วเป็นไงเห็นไหมนี่คือวิธีทางลัดเลยนะทำเพชร 30,000 แบบง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมตอนแรกหมี 27,000 อ่ะหมีกดรับแป๊บเดียวเนี่ย 30,000 แล้วเห็นไหม สบายใสๆชิวๆเลยนะโอ้โหยิ่งกว่า F4 อีกเนี่ยนะ 30,000 แล้วเย้แค่นี้หมีก็เปิดแอสตาได้แล้ว200 โลถ้าเกิดมันเป็นในส่วนตั๋วม่วงนะ อย่างที่บอกตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อตั๋วขาวรอนะเผื่อพรุ่งนี้เกิดแจ็คพอตแตกขึ้นมาเป็นตั๋วม่วงก็ชิบหายเลยถูกไหมครับเพราะนั้นไม่ต้องดองเพชรไว้เดี๋ยวรออีก2วันแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็ว่าไปแค่นั้นครับเสร็จแล้วเพื่อนๆทำไงก็กดเลยครับแค่นี้รอเนี่ย2ชั่วโมงแล้วก็มากดที2ชั่วโมงกินสตีน่าทีละ300ไปเรื่อยๆแค่นี้ครับจบแล้ว พยายามทำทุกตัว15ไปเลยก็ได้ครับแล้วก็อย่างที่บอกนะพยายามเอาเมืองทุกเมืองเนี่ยให้ค่าชื่อเสียงโลกเลเวล4เห็นป่ะตอนนี้มีเลเวล3 62% แล้วอีกนิดนึงก็ได้หินแล้วมีก็จะเอาไปใส่ลาเดส5ดาวแค่นี้ครับ end game เลย ตอนนี้หมียังไม่ได้ทำอีกประมาณ4เมืองก็ทำลาเดสเสร็จก็5ดาวทั้งวิลเลียมทั้งฮาเดสเอา5ดาวเสร็จเกมก็เล่นง่ายไปแล้วต่อไปนี้อะไรก็ผ่านหมดทุกคอนเทนต์เอาต่อไปสุดท้ายถ้ามันไม่ผ่านจริงๆก็ไปเล่นเนื้อเรื่องครับหมียังไม่ได้เล่นเลยเห็นไหมอันนี้เนื้อเรื่องบทเก่ายังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเพราะว่าหมีไม่ว่างมีงานจ้างเกมเดือนนี้เยอะมากครับเดือนกุมภานี่เยอะ มกราว่าเยอะมกราประมาณ6เกมอ่ะเนี่ยกุมภาอีกเยอะ ก็นี่ครับเพื่อนๆก็ไปไถด่านเนื้อเรื่องให้จบหมดแค่นี้จะได้เพชรเพิ่มอีกเยอะรับประกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีรับประกันเลยเพชรเกิน 30,000 แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดไม่พอก็ทำไงก็มากดสตีน่าตรงนี้ต่อเห็นป่ะที่เขาแจกเนี่ยพวกกล่องพลังงานพวกเนี้ยแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่ที่นี่เลยครับเนี่ยเป็นอย่างเดิม2ชั่วโมง2ชั่วโมงมาดูที2ชั่วโมงมาดูทีถ้ารีบจริงก็เอาตัวแบกมาตัวหนึ่งกดคูณ3ไปเลยครับแป๊บเดียว ต่อไปในส่วนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเพชรไม่ถึง 30,000 ต้องรีบเติมแพ็คไหมไม่ต้องนะอันนี้มี spoil ให้ฟังนิดนึงว่าเดี๋ยวตอนแบ็กต้าแอตตาปีศาจเข้าจะมีแพ็คขายโอ้โหคุ้มเยอะเลยครับใช้คำว่าเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปเติมครับรอตอนนั้นเดี๋ยวเรารอไปเติมตอนนั้นดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบโอ้ยผมพลาดไปแล้วผมไปเปิดตู้ชาลอตผมไปเปิดตู้โนเอลโนเอลสวยจังนมโตอะไรก็ว่ากันไปนะมันไม่ทันก็มีก็เตือนแล้วเดือนหนึ่งแล้วจะมาโวยวายก็ไม่ได้แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเตือนไปแล้วอ่ะประมาณนี้นะ อ่ะก็ไม่มีอะไรจบเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวหมีจะมาเปิดตั้งแต่ตี 5เลยมั้งก็เดี๋ยวลงคลิป 7-8 โมงเอามาให้ดูถึงความบรรลัยนะ <laughs> คิดว่าดูความสนุกแล้วกันวันที่12นะครับว่าหมีจะโคตรเกลืออีกหรือเปล่านะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวขาวหรือตัวม่วงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือใครที่ยังไม่เพชรยังไม่ถึง 30,000 ก็มาแชร์มาระบายได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ